สอง week ที่แล้วเนี่ยบริษัท Novo เนี่ยหุ้นลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Market Cap เนี่ยหายไปเยอะมาก เป็นผู้นำเกี่ยวกับโรคยารักษาเบาหวาน ยารักษาโรคอ้วนนะครับ ผมก็เลยมีไปทำการบ้านเพิ่มเนาะเดี๋ยวไงเนื้อหาในวันนี้ผมมาแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วกันครับ ผมขอ disclaimer ตัวโตๆก่อนว่าคือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับยานะ ผมไม่ใช่หมอ ผมไม่ได้เป็นคนผลิตนะครับ ผมก็แค่ไปอ่านพวกรายงานประจำปี เท็น เค เท็น คิว ก็ยังไงถ้ามีตรงไหนผิดพลาด เพื่อนๆเสริมหรือแย้งเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย เริ่มกันแบบนี้ก่อนว่าอุตสาหกรรมที่บริษัท Novo อยู่เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีคนประมาณ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคนนะครับที่เป็นโรคเบาหวานนะ แล้วมีแค่ประมาณ สี่สิบจุดห้า ล้านคนเนี่ยที่ใช้ยาของบริษัท Novo อยู่นะครับ ถ้าแยกย่อยตาม Product สิบ ล้านคน รักษาโรคเบาหวานแบบใหม่ก็คือใช้ จี แอล พี วัน นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นแบบฉีดอินซูลินเข้าร่างกายปกติ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนดูจำนวนผู้ป่วยนะ เรียกว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่ใช้ยาของบริษัท Novo อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการเติบโตของรายได้ของ Novo เนี่ยมีสูงมากๆ ทีนี้ถ้าเรามาดู Market Share ของ ยาที่ Novo ขายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราแยกย่อยเป็นยา สอง แบบเนาะ คือมี จี แอล พี วัน กับอินซูลิน ถ้าเป็นการรักษาแบบ จี แอล พี วัน เนี่ยทุกคนสังเกตนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Market Share ของ Novo เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกว่าครึ่งโลกนะครับใช้ยาของ Novo อยู่ นะ ส่วนอินซูลินนะครับก็จะคงที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเรารวมการรักษาแบบ จี แอล พี วัน กับอินซูลินเนี่ย Market Share ของ Novo เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดขายทั้งโลกนะก็คือประมาณ หนึ่งในสาม ของ ยาที่รักษาโรคเบาหวานเนี่ยเป็นของ Novo นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Novo อ่ะผมคิดว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะนะครับ ถ้าดูจากจำนวนผู้ป่วย ผมให้ทุกคนดูภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยผมแยกเป็น สอง แบบเนาะ คือ เอ็น บี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยคือเป็นเหมือนอ่าใบสั่งยาสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งเริ่มใช้ยานะครับ ส่วน ที อาร์ เอ็กซ์ คือรวมใบสั่งยาทั้งหมด ไม่ว่าจะเคยใช้แบรนด์ไหนมาแล้วก็ตามนะครับ คือเขาจะเปรียบเทียบหลายแบรนด์มากๆ ทุกคนดูนะ จะมี Ozempic Rybelsus Victoza คือพวกนี้ จะเป็นของ Novo ทั้งหมดนะครับ Tirzepatide เนี่ยจะเป็นของ Eli Lilly ถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้นะ คือผู้ป่วยใหม่ที่มาใช้ยาของบริษัท Novo เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ นะครับ แต่ยาของ Eli Lilly เนี่ยกลับไม่ลดลงแต่เพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าทุกคนมาดู total market share นะครับ ยาของบริษัท Novo เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมยอดขาย แล้วมันลดลงเรื่อยๆ ถ้าทุกคนเห็น background สีฟ้าข้างหลังเนี่ยมันคือยอดจำนวนการใช้ จี แอล พี วัน นะครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า Market Share Novo ลดลง แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตอีกอันนึงเส้นสีเทาตรงนี้ tirzepatide ของ Eli Lilly เนี่ยกลับเพิ่มขึ้นตลอดเวลา มันสรุปง่ายๆก็คือตอนนี้ Novo อ่ะกำลังโดนกิน Market Share จาก Eli Lilly อยู่นะครับ คือผมต้องเล่าอย่างนี้ทุกคน คือยาของ Eli Lilly ที่มันเพิ่งออกมาล่าสุดอ่ะ คือตัวยาประสิทธิภาพมันดีกว่า Wegovy ดีกว่า Ozempic ในทุกๆด้านนะครับ คือยาของ Novo เนี่ย สู้ไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพนะ มันก็เลยแบบโดนแย่ง Market Share ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไม หุ้นของ Eli Lilly เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ แล้วทำไมมันถึงลงไม่แรงเท่าบริษัท Novo นะอ่ะแต่ถ้าทุกคนมาดูยาของฝั่งโรคเบาหวานบ้าง เนี่ยถ้าทุกคนดู total ใช่ป่ะ คืออ่ะ Wegovy ก็เพิ่มขึ้น Wegovy คือยาของ Novo นะ Saxenda คือเป็นยาของ Novo เหมือนกันที่หมดหมดสิทธิบัตรไปแล้วนะครับ มันก็เลยแบบยอดลงยอดเลยลดลงเรื่อยๆ tirzepatide เนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เนี่ยคือจำนวนผู้ป่วยนะครับ ทั้งโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนนะครับ สังเกตเนี่ยประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือใช้ Product ของ Novo นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือใช้ Product ของ Eli Lilly คือปัจจุบันแล้วอะ Novo ก็ยังเป็นผู้นำในเรื่องของยารักษาโรคอ้วนกับยารักษาโรคเบาหวานอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูเทรนด์แล้วเนี่ยคือ Market Share ของ Novo อะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้มันกำลังโดนไอ้พวก Zepbound Mounjaro เนี่ยยอดเนี่ยกำลังแซงขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ นักลงทุนนะเขากังวลกัน คู่แข่งหลักๆนะก็คือ Eli Lilly นะครับ เป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยที่กำลังเข้ามาท้าชิงบริษัท Novo แล้วตอนนี้ปัจจุบันนะด้วยประสิทธิภาพของยาเขาแซงบริษัท Novo ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมว่าเราเรามาดูกันต่อว่าไอ้บริษัท Novo เนี่ยยาที่เขาขายเนี่ยมีอะไรบ้าง คือแบ่งหลักๆนะจะมียาเบาหวานกับยารักษาโรคอ้วนใช่ไหม ยาเบาหวานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอีกสองอัน คือรักษาแบบ จี แอล พี วัน กับอินซูลินนะครับ ซึ่ง หลักๆของ Novo เนี่ยจะมีแค่ Ozempic หลักๆเลยนะครับที่ขายได้ เป็นยาเบาหวานที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ ใช้ตัวยาเนี่ย semaglutide นะ แล้วก็ยารักษาโรคอ้วนก็จะมีหลักๆนะคือ Wegovy นะครับ ส่วน Saxenda Victoza Rybelsus เนี่ยคือขายได้ไม่ดี คือบริษัท Novo เนี่ยยาหลักๆของเขาอ่ะจะมีแค่สองตัว คือ Ozempic กับ Wegovy ถ้ายาสองตัวนี้มีปัญหาเนี่ย รายได้ของบริษัทเนี่ยจะลดลงเร็วมากนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ Eli Lilly Eli Lilly เนี่ยมีตัวยาที่ค่อนข้างกระจายมากกว่า มีทั้งโรคอ้วน มะเร็งอะไรเงี้ยครับเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วความเสี่ยงก็อาจจะน้อยกว่า Novo นะครับ ถ้าตลาดโรคอ้วนเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด โครงสร้างรายได้ถ้าแบ่งตามประเทศเนี่ย มากกว่าครึ่งอะครับ Novo เนี่ยขายในอเมริกา แล้วก็อีกนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ขายตามพวกเอเชียนะครับ แล้วก็ที่เหลือแล้วก็จีน แล้วก็แคนาดานะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าแบ่งรายได้ตาม Product เนี่ย แค่โรคเบาหวานกับโรคอ้วนนะ คิดเป็นสัดส่วนรายได้เนี่ยประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วมาจากตัวยาเนี่ยแค่ สองถึงสาม ตัวแค่นั้น Ozempic แล้วก็ Wegovy ที่คิดเป็นสัดส่วนหลักๆนะครับ ผมให้ทุกคนดูอันนี้ อันนี้เนี่ยคือกราฟของกระแสเงินสดหารด้วยจำนวนหุ้นนะครับ ถ้าทุกคนดูนะ Free Cash Flow ของบริษัท Novo เนี่ยมันเพิ่งเพิ่มมาวิ่งจริงๆเนี่ยประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นเอง ซึ่งก็มาจากตัวยาไม่กี่ตัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกราฟ สิบ ปีย้อนหลังระหว่าง Gross Profit Margin แล้วก็ Net Profit Margin นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ย Gross Profit Margin ของบริษัท Novo เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ถึงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ Net Margin ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกว่งไม่เยอะนะครับ ผมให้ทุกคนดูอันนี้ อันนี้เนี่ยคือค่าใช้จ่ายในการ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ แล้วก็เทียบกับรายได้เนาะ คือถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยยิ่งรายได้เพิ่มขึ้น อาร์ แอนด์ ดี ก็เพิ่มขึ้นตาม ซึ่งตรงเนี้ยถูกต้องแล้วนะครับ บริษัทพวกนี้ควรที่จะทุ่มงบไปกับ อาร์ แอนด์ ดี เยอะๆนะครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว กราฟนี้ กราฟนี้เนี่ยคือเหมือน จำนวนหุ้นที่อยู่ในตลาดนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนหุ้นของบริษัท Novo เนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับ จากประมาณ ห้า billion เนี่ยลงมาเหลือประมาณ สี่จุดสี่ห้า billion เพราะว่าบริษัท Novo เนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนตลอดเวลานะครับ ซึ่งการทำลักษณะแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี มันเป็นการเหมือนเพิ่มมูลค่าของหุ้นเนี่ยให้เติบโตขึ้นไปในระยะยาวๆนะครับ ทีนี้ผมให้ทุกคนดูอันนี้นิดนึง เป็น durable competitive advantage หรือ ดี ซี เอ นะครับ ความสามารถในการแข่งขัน คือผมอะเวลาผมวิเคราะห์พวกกิจการ tech ใช่ไหม ผมจะใช้ template นี้แหละ แต่จริงๆแล้ว Seven Power เนี่ย ถ้าเราอ่านดีๆแล้วอะมันก็คือเหมือน moat หรือที่วอร์เรน บัฟเฟตชอบพูดในหลายๆคลิปอะครับ ที่เป็นเหมือนแบบบริษัทที่ดี มันต้องมีป้อมปราการที่ดีใช่ไหมครับ มีคูเมือง ซึ่งจริงๆแล้วอะหลักการอะมันคือเหมือน Seven Power นะครับ ไม่ได้หนีกันมาก อันแรก Network Effect อันนี้ผมคิดว่าบริษัทยาไม่มี เพราะว่ายาที่จะใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับหมอว่าหมอจะจ่ายอะไร ซึ่งหมอก็น่าจะเลือกจากประสิทธิภาพหรือลักษณะของผู้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะ Wegovy Saxenda หรือ Eli Lilly หรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม่มี Switching Cost อันนี้ผมคิดว่าพวกบริษัทพวกนี้มี Switching Cost ค่อนข้างสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีคนเริ่มใช้แล้วอ่ะ ก็จะเปลี่ยนยาก แต่ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับหมอ แต่ผมแค่รู้สึกว่า เออ ในเมื่อเราใช้ของเดิมที่ดีอยู่แล้วอ่ะ เราจะเปลี่ยนทำไม ถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ยารักษาโรคเบาหวานอยู่ ยี่ห้อ Ozempic ใช้มานานมากๆแล้ว แล้วใช้ดีด้วย อยู่ๆจะเปลี่ยน หมอสั่งเปลี่ยน ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันใช้ของเดิมดีอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนในเรื่องของ branding ผมคิดว่า branding เนี่ยน้อย เพราะว่าตัวยาเนี่ยมันมีวันหมดสิทธิบัตร พอหมดสิทธิบัตรมันก็จะมีตัวยาใหม่ๆเนี่ยมาแทนเสมอ ตัวยาเดิมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องขายดีตลอดไปนะครับ มันจะมียาตัวใหม่เนี่ยเข้ามาแทนเรื่อยๆนะครับ เช่น Saxenda หมดสิทธิบัตรยอดขายก็จะลดลงเยอะมาก มันเหมือนของ AbbVie อะทุกคนที่ Humira เนี่ยที่มันหมดสิทธิบัตรรายได้เนี่ยมันจะลงเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องปกติเนาะ pricing power ผมว่าบริษัท Novo เนี่ยมี pricing power สูง แต่มีความเสี่ยงที่ว่าพอมันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับชีวิตอะมันจะมีความเสี่ยงเรื่องกฎหมายที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวยามันแพงเกินไปเนี่ย รัฐบาลเขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องราคายาก็ได้นะครับ corner resource หรือก็คือแบบความได้เปรียบในเรื่องของทรัพยากรอะไรประมาณนี้เนาะ บริษัท Novo เนี่ยผมคิดว่ามีสูงมาก เพราะว่าอะไรบริษัทเนี่ยอยู่มานาน อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานาน มีทีมวิจัย สามารถพัฒนายา มีโน้ตฮาวใหม่ๆนะครับเขาก็จะมีโอกาสที่คิดค้นยาใหม่ๆเนี่ยออกมาได้เสมอนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ต้องมีบางช่วงเวลาที่บริษัทเนี่ยอาจจะเหมือนก้าวพลาดอะมันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นปัญหาชั่วคราว ถ้าเรายังมีทีมวิจัยที่ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วบริษัทอะมันจะกลับมาได้เสมอ Innovation สูงมากเหมือนกัน บริษัท Novo เนี่ยมีงบลงทุนวิจัยตลอดเวลานะครับ มีทีม research เก่ง ยกตัวอย่างเช่น ยา Wegovy Novo เนี่ยคือ first mover ในอุตสาหกรรม จี แอล พี วัน นะครับ แล้ว Eli Lilly เนี่ยค่อยตามมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้าในอนาคตมันจะมันจะต้องมียารักษาแบบใหม่เนี่ย Novo ก็สามารถเกาะเทรนด์แล้วก็สามารถคิดค้นยาตัวใหม่เนี่ยออกมาขายได้นะครับ ถัดมาคือการเติบโต growth story หรือ catalyst นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนพวกบริษัท AbbVie Eli Lilly อะไรพวกนี้เลย หนึ่งก็คือโตจากการไล่ซื้อบริษัทอื่น นะครับเนี่ยก็ซื้อไปเยอะมากเนาะแล้วก็โตจากยาที่กำลังพัฒนา ซึ่งอันเนี้ยผมอะลองไปอ่านแต่ละตัวมาแล้ว คืออ่านไม่รู้เรื่องเลยทุกคนมันยากมาก มันแบบมันใช้ศัพท์อะไรก็ไม่รู้อะอ่านโคตรยากเลย แต่เอาเป็นว่า คือมันก็จะมียาตัวใหม่เนี่ยออกมาแทนยาตัวเก่าเรื่อยๆนะครับ ความเสี่ยงความเสี่ยงของบริษัท Novo เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะ อายุสิทธิบัตรยาเนี่ยหมดอายุนะครับ ก็จะโดนพวกก๊อปเกรด A เข้ามาตีรายได้ก็จะลดลงเร็วนะครับ หรือพออายุสิทธิบัตรยาหมดเนี่ยเราหายาใหม่มาเติมไม่ทัน รายได้ก็จะลดลงเร็วมากๆ ทุกคนลองนึกภาพนะ ถ้าสมมติอีก สิบ ปีข้างหน้า Wegovy หรือ Ozempic เนี่ย หมดอายุรายได้มันจะลงอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าเขาหายาใหม่มาเติมไม่ทันน่ะ นึกออกปะ รายได้คือมันก็จะหายไป ปี สอง ปี สาม ปี แล้วถ้ามียาใหม่มาเติมทันมันค่อยขึ้นนะครับ ตัวยามีผลข้างเคียง คือยาเราออกมาขายแล้ว มีคนใช้งาน แล้วมันมีผลข้างเคียงที่รุนแรงกับร่างกายนะครับ เราอาจจะโดนรัฐบาลเนี่ยห้ามขายนะครับ หรือจากที่เกิดกับเมอร์กเนี่ยประมาณปี สองพัน ทุกคนลองไปดูราคาหุ้นเมอร์กตอนนั้นได้ ลงมาเยอะมากๆ ยาแพงเกินไป โดนรัฐบาลเข้ามาควบคุม หรือที่เกิดกับโนโวปี สองพัน สิบหก อันนี้ทุกคนก็ลองไปดูราคาหุ้น Novo ปี สองพันสิบหก ได้นะครับ คือลงมาเยอะมากๆ เข้าซื้อกิจการแต่แป๊กและผลประกอบการไม่ดี เหมือนที่เกิดกับ AbbVie ที่ AbbVie ไป take เขามาเพื่อหวังว่าจะเอายาเฟสสามตัวนั้นออกมาขาย แต่สุดท้ายแล้วอะไปซื้อมาแล้วมันแป๊ก เพราะว่าไอยาเฟสสามตัวนั้นอะ มันไม่ผ่าน มันก็ออกมาขายไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ต้นทุนเพิ่มแต่รายได้มันไม่มา รัฐบาลเข้ามาแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องตัวยานะครับ หรืออันสุดท้ายตัวยาเนี่ยสู้คู่แข่งไม่ได้ รายได้กระจุกอยู่กับยาไม่กี่ตัว และประเภทยาก็น้อยกว่า Eli Lilly นะครับ อันนี้เป็นอายุสิทธิบัตรของยา Novo นะครับ เนี่ยที่หลักๆนะจะมี Ozempic ใช่ไหมเนี่ยใน ยู เอส หมดปี สองพันสามสิบสอง จีน สองพันยี่สิบหก Japan สองพันสามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ถ้าโรคอ้วนก็จะมี Saxenda เนี่ย ตอนแรกที่เมื่อก่อนตัวนี้ขายดีมาก แล้วพอหมดอายุเนี่ยรายได้ก็ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็มีตัวใหม่มาแทนก็คือ Wegovy นะครับ หมดในปี สองพันสามสิบสอง นะครับ คือตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าเออบริษัท Novo เนี่ยมันลักษณะ business model มันเป็นมายังไงนะครับ ทีเนี้ย สองอาทิตย์ที่แล้วอะที่หุ้นลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันเกิดจากว่า คือไอตัวยาของ Novo ที่เขาเคลมว่า มันจะดี Cagrisma เนี่ยเขาคาดว่าเฮ้ยยาตัวนี้แหละมันจะมาแทน Zepbound มันจะมาต่อ Wegovy เพราะว่า Wegovy เนี่ยมันออกมาก่อนใช่ไหมครับ แล้ว Zepbound ออกมาทีหลังประสิทธิภาพก็ดีกว่า แล้ว Novo เนี่ยต้องออก Cagrisma มา เพื่อให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันดีกว่า Zepbound แต่ ข่าวร้ายคือไอ้ Cagrisma ที่มันออกมาเนี่ย result อ่ะ ผล test เนี่ยไอ้เฟสสามเนี่ยมันแย่กว่า Zepbound นะครับ คือ Novo เนี่ยเขาประกาศสัญญาไว้เลยนะว่า ผลลัพธ์กลุ่มแรกเนี่ยที่ออกมาเนี่ย คาดหวังไว้ว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ result ออกมาเนี่ยแค่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ในขณะที่ยาของ Zepbound เนี่ย ได้ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยเป็นคำถามว่าเอ้ย แล้วอย่างเงี้ย Novo อ่ะ มันจะสู้คนอื่นได้ไหม ยังจะเป็นผู้นำในตลาดอยู่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า พอยาไม่ผ่านอ่ะ มันต้องใช้ระยะเวลากลับไป test ใหม่นะครับทุกคน กลับไปเก็บข้อมูลเก็บอะไรใหม่เพื่อกลับมาขออีกรอบนะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วตัวยามันสู้ไม่ได้อ่ะ มันวัดกันที่ประสิทธิภาพ หมอเขาก็อาจจะไม่เลือกของ Novo ไหม อาจจะไปเลือกของ Eli Lilly ที่มันดีกว่านะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ตอนนี้คู่แข่งคนอื่นเนี่ยก็กำลังเข้ามาในตลาดนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Amgen Pfizer Merck ตลาดนี้มันใหญ่มาก ทุกคนเขาก็อยากเข้ามากินเค้กก้อนนี้นะครับ แต่ปัจจุบันโอเค Novo มันยังเป็นที่หนึ่งหรือไม่ที่ก็ที่สองอยู่ แต่มันโดน Eli Lilly เนี่ยตีเข้ามาแล้วนะครับ ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ถ้าให้ผมสรุปนะ คือต้องเข้าใจกันว่าตลาดโรคอ้วนกับตลาดเบาหวานนะมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ ถึงแม้ว่า Novo จะไม่ใช่ผู้นำต่อให้ Novo เนี่ยตกลงมาที่สองนะครับ แล้ว Eli Lilly เนี่ยขึ้นไปที่หนึ่ง ผมรู้สึกว่าต่อให้ Market Share ของ Novo เนี่ยไม่เพิ่มขึ้นด้วยอยู่ที่เดิม แต่ตลาดมันโตอ่ะ สุดท้ายแล้วรายได้ของ Novo เนี่ยมันก็จะโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเชื่อในทีม อาร์ แอนด์ ดี ของบริษัท Novo ได้ที่เขาอยู่มาเป็นระยะเวลานาน มีประสบการณ์มานาน สุดท้ายแล้วในอนาคตอ่ะมันต้องมีตัวยาใหม่ที่ออกมา แล้วมาแทน Zepbound หรือประสิทธิภาพที่มันดีขึ้น แล้วสุดท้ายอะราคาหุ้นมันก็จะกลับขึ้นไป ผมให้ทุกคนดูอันนี้ ถ้าทุกคนมาดู RSI ของ Novo นะ อันนี้คือ RSI เนี่ย Time Frame Week นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปี บริษัท Novo เนี่ยลงมาแตะ RSI ระดับเนี้ยแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครั้งนะครับ ใน ยี่สิบห้า ปี หรือก็คือทุกๆ ห้า ปีจะมีโอกาสแบบนี้หนึ่งครั้ง คือเรารู้แล้วว่าบริษัทตอนนี้มีปัญหาใช่ไหมครับ ที่โดน Eli Lilly เนี่ยเข้ามาตี แล้ว Novo เนี่ยจะกลับมาเป็นที่หนึ่ง หรือยังสามารถรักษาที่สองไว้ได้ไหม แต่ในมุมมองผมนะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละมันคือโอกาสที่เราอาจจะต้องมีก่อนแล้วไหมสักหนึ่งไม้หรืออะไรแบบนี้ครับ ก็อาจจะลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ยังไงตอนนี้ใน time frame day time frame week อ่ะมันยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวของกราฟ หรือเทคนิคอะไรสักอย่างเลยนะครับ ยังไงก็อาจจะรอให้มันเกิดสัญญาณกลับตัวก่อนไหมแล้วค่อยซื้อ นะครับ ยังไงไปลองดู คือสำหรับใครที่ฟังจนถึงตอนนี้นะ ผมคิดว่าต้องเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงทุนระดับหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยผมอยากจะเล่าว่าคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าวงการการลงทุนนะคือมิจฉาชีพอะแม่งโคตรเยอะนะครับ แบบ ทุกคนออกมาอวดกำไรของตัวเองตลอดเวลาว่า วันนี้นะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้นตัวนี้นะบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดตัวเลขไว้นะครับ คือผมแค่รู้สึกว่า ในเมื่อเราจะออกมาโชว์แล้วอะมันก็ต้องจริงใจไหม มันไม่ใช่ว่าเราบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเราซื้อไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ภาพรวมของพอร์ตเนี่ยโตแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย หรือเอามาโชว์ว่าเฮ้ยหุ้นเราบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไปขายคอร์สอะไรเงี้ย ผมก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆป่าววะ เออนั่นแหละ มันมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไมเวลาที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมเอา portfolio ลงทุนของตัวเองเนี่ยออกมาให้ทุกคนดูจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปอะไอตัวเลขข้างล่างอะมันคือมูลค่าพอร์ตของผมนะวันที่ผมทำคลิปนะครับ แล้วผมก็จะมาเปิดพอร์ตให้ทุกคนดูตลอดว่าตอนนี้ผมถือหุ้นอะไรบ้าง ผมขาดทุนอะไร ผมกำไรอะไรนะครับ ก็พยายามให้มันโปร่งใสแหละ คือเราเจอมิจฉาชีพ เจอคนที่เขาหลอกมาเยอะอะ ก็พยายามอยากให้ช่องนี้มันเป็นช่องที่ทุกคนจริงใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้ผมถือหุ้นอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้มี ที คิว คิว นะครับ เนี่ยก็ขาดทุนอยู่ Zscaler เอ เอส เอ็ม แอล Microsoft Nvidia AbbVie เอ็ม เอส ซี ไอ Google CrowdStrike แล้วก็ Tesla นะครับ Tesla เนี่ยผมมีทีมขายไปเยอะละ แล้วก็ Zscaler เนี่ยน่าจะเพิ่งซื้อเพิ่มเข้ามานะครับ จากคลิปที่แล้วลองลองไปดูได้นะครับ short เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยผมยัง short อยู่นะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ ยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ก็แทบไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ปีใหม่หนีเที่ยวอย่างเดียว ส่วนฝั่งคริปโตทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มี Bitcoin มี Ethereum นะครับ ผมไม่ได้มีทำอะไรเพิ่มเนาะ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับ ถ้าผมมีเล่าตรงไหนผิดพลาด หรือทุกคนมีอะไรเสริม สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย ออกตัวอีกครั้งหนึ่งผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวงการการแพทย์นะครับ ผมไม่ได้เรียนหมอ ผมไม่ได้จบหมอมานะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย ยังไงขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ